สวัสดีครับผม MyGamer เข้าสู่ช่วง GE MEE SHOW วันนี้เราจะมาพบกับเธอ นักวิทยาศาสตร์สาวสุดลึกลับ ผู้ชื่นชอบการค้นคว้าทดลองและการวิจัยเป็นอย่างมาก Rebecca สกิลติดตัว Charge de Mode สลับโหมดปืน
이 녀 석에게 는 이게 딱 맞춤 이지.
บี เอฟ Gun ของ Rebecca ให้ตรงกับประเภทของเป้าหมาย
출력 변환 완 료.
เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพและการโจมตีได้อย่างรุนแรงมากที่สุด สกิลที่ หนึ่ง Refroidia ระบายความร้อนออกจากปืน บี เอฟ Gun อย่างรวดเร็วในขณะต่อสู้ เมื่อปืนถูกระบายความร้อนแล้ว Rebecca จะได้ buff เพิ่มประสิทธิภาพในการยิงปืนมากขึ้น สกิลที่ สอง Acid Explosion ยิงกระสุนพิษที่ประกอบไปด้วยสารเคมีชีวภาพ เพื่อทำให้เป้าหมายอ่อนแอลงด้วยพิษ และทำให้ Rebecca สามารถโจมตีศัตรูได้อย่างรุนแรงมากขึ้น สกิลนี้สามารถใช้ได้สูงสุด สอง ครั้ง และสามารถลบสถานะอมตะของเป้าหมายได้อีกด้วย มาต่อกันด้วยสกิลที่ สาม อย่าง Catalyzer โยนขวดตัวเร่งปฏิกิริยาต่อสสาร เพื่อทำให้ศัตรูอ่อนแอลง เมื่อใช้สกิลนี้ศัตรูจะติดพิษระดับ เก้า ทำให้การโจมตีของ Rebecca ยิ่งแข็งแกร่งขึ้น
느끼게 된다면 정상이야.
สกิลที่ สี่ Flux Convergence โฟกัสไปที่เป้าหมาย และกระหน่ำโจมตีศัตรูด้วยปืน บี เอฟ Gun อย่างต่อเนื่อง เป้าหมายจะติดสถานะพิษพิเศษของ Rebecca ยิ่งใช้สกิลมากเท่าไหร่จะยิ่งได้ buff เพิ่มพลังโจมตีที่มากขึ้น มาต่อกันด้วยสกิลสุดท้ายอย่าง Trident Charge รวบรวมสารเคมีทั้งหมดในตัว Rebecca และอัดพลังงานใส่ปืน บี เอฟ Gun เพื่อยิงกระสุนอันทรงพลังใส่เป้าหมาย เมื่อชาร์จนานเท่าไหร่สกิลนี้จะแรงขึ้นสูงสุด สอง เท่า เป็นอย่างไรกันบ้างกับ Rebecca นักวิทยาศาสตร์สาวสุดลึกลับ ถ้าเพื่อนๆชอบตัวละครแนวสาวแว่นสุดอันตราย อย่าลืมพาเธอเข้าตระกูลกันนะครับ แล้วพบกันใหม่กับช่วง GE MEE SHOW วันนี้สวัสดีครับ